หลังมาคนรู้จักเยอะ เราก็เริ่มมาทำแบรนด์ของตนเอง เมื่อก่อนเราไปรับเขามา
อ่า อ่า
ไม่มีสติกเกอร์ด้วยซ้ำก็รับมาแบบไหนก็ปุกเปล่าๆก็ส่งแบบนั้นเลย แต่เดี๋ยวแล้วเมื่อก่อนแพ็คเองห่อเองบรรจุเอง
มาแล้วใช่ไหมตะกร้ามาแล้วใช่ไหมตะ
ตะกร้าขึ้นเลยยัง
ตะกร้าขึ้นยัง ตะกร้าขึ้นมาแล้วเออตะกร้ามาต้องของมาด้วยนะหนูหนูเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวโดนอีก
เราขึ้นพร้อมๆกัน
<laughs> ตะกร้ามามา
อาจารย์เราให้ตะกร้าแตก
อ๋อตะกร้าแตกเลยอ่ะกดพวกมึงรอหาอะไรกันล่ะ
เออ
มาแล้ว
เออ
เออพวกมึงรออะไรกันอยู่
เออ รออะไรอยู่
ตะกร้ามาแล้วสั่งเลยกดเลยวันนี้จัดชุดพิเศษมาให้เป็นน้ำพริกผัดหมูสับซึ่งเป็นน้ำพริกที่ขายดีที่สุดตอนนี้อร่อยมากลองแกะกินได้เลยรสชาติดีมันจะอมหวานอมเปรี้ยวแต่มันอร่อยคล้ายๆน้ำพริกอ่องของเรามีอย.ทุกอย่างน้ำพริกผัดหมูสับกระปุกหนึ่งสี่ร้อยกรัมสี่ร้อยกรัมปกติเราขายอยู่เนี่ยกระปุกละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้วก็ปลาสลิดต้มยำสองร้อยห้าสิบกรัมเป็นน้ำพริกแห้งเป็นชิ้นปลาสลิดแบบฟูๆทอดกรอบเลยกินเปล่าได้กินข้าวได้แล้วก็ไม่เผ็ดเกินไปโคตรอร่อย
มาเลยจ้า
โคตรอร่อยเลยตอนนี้ปกติเนี่ยเราขายชุดเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าบาทแต่วันเนี้ยเราขายแค่สามร้อยแปดสิบบาทใช่ปะวะสามร้อยแปดสิบบาทกดในตะกร้าเลย
เออ ผมผมบอกให้นะผมเป็นคนที่กินของอร่อยอาจารย์
เออ
แล้วผม เอฟ ซี ผมเนี่ยเขาจะตามผมเลยบอกว่าอร่อยคืออร่อย
อืม
ไม่อร่อยผมจะเลี่ยงๆไปอ่าแต่อันเนี้ยเมื่อกี้นะผมเปิดเทสก่อนผมยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวผมรอข้าวมาชิม
ครับ
ได้เลยอ๋อโปรมันสามร้อยห้าสิบบาท
พอ สามร้อยห้าสิบ
มาลดเหลือสามร้อยห้าสิบในตะกร้าใครกดได้แสดงว่ามีคูปองส่วนลดเพิ่ม
อ๋อใช่
ใช่ไหม อ่ะกดเลยรอหาอะไรกด
อ่ากดเลยกดเลย
เออ เชื่อไหมคนเนี่ยเข้าไปเนี่ยจะพันคนแล้วอยู่ในตะกร้า
โอ้โห
เออจะพันคนแล้วเร็วๆกด
จะพันคนแล้ว ตอนนี้ส่งฟรีด้วยเปล่าหลังบ้าน
ส่งฟรีไหม
ส่งฟรีมีไหมมีส่งฟรีไหม
ไม่ส่งฟรีก็ซื้อไปเถอะมันจะเป็นหานักหนาซื้อๆไปเลยกดอย่างเดียว นี่จะรอหาอะไร
แล้วแต่ account ว่าส่งฟรีหรือเปล่า
เออ
นี่วันนี้พวกมันถูกหวยรถป้ายแดงอาจารย์กันนะ
หมูยอด เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงป่ะ
ก็รถทะเบียนอาจารย์ต้องถอยมาเมื่อวันก่อนแปดแปดแปดเจ็ด
ครับ เฮ้ย
อ่า
แล้วมันก็ไปรอกันวันนี้เสือกออกแปดเจ็ดสองตัว
อ่าอ๋อ อ่า
อ่ะ
TikTok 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 แรกออกมาแล้วเมื่อกี้ TikTok แรกบอกว่าแป๊บนึงแป๊บนึง
I love TikTok.
TikTok I love TikTok love TikTok อ่า
อ๋อ ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
กูพูดไปแล้วลืมไป
แล้ว TikTok แล้ว TikTok ครับ
love TikTok love TikTok นะอย่างนี้ผมไม่ฝากงี้เมื่อกี้ผมเปิดฝา ผมดมกลิ่นเนี่ย
เป็นไงฮะ
น้ำลายออกเลย
โอ้โหเป็นไง
จริงอ่ะทุกคนอ่ะดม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 
ดมกลิ่นน้ำลายออก
จริงคือแบบเฮ้ยกลิ่นมันได้
กินมันได้กินมันดี
กลิ่นมันได้กลิ่นมันได้
ข้าวสวยร้อนๆเนี่ย
ไปดูแล้วไม่เผ็ดมาก
เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยบาท
โอ้อะไรครับเนี่ย
โอ้มา มาแรงมาแรงคนเข้าไปลุมกดอ่ะ
มือ
อาจารย์มาเมื่อกี้ทะลุแสนแล้ว
เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก
โอ้โห
ทะลุแสนแล้ว
จริง
เออซื้อเลยเร็วๆเออซื้อเลยเร็ว
นั่งเฉยๆเป็นแสนอะตอนเนี้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะเฮ้ยผมผมเอาช้อนขอช้อนกลางได้ไหมเกรงใจเลย
อ่ะช้อนกลางตัก
คือของที่ให้มาเนี่ยน้ำพริกถ้าอร่อยนะผมเก็บ
ช้อนเล็กก็ได้ครับ ครับ
ของเจ้าองค์อื่นผมเก็บกินหมดผมกินเองแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าของกินเนี่ยขาดแคลนมากที่ไลน์นี้นานๆของกินจะมา
ๆ
อาจารย์ของกินไม่ค่อยมา
อ๋อจริงเหรอ
จริงแต่หาของกินอยู่ตอนเนี้ยนะถ้ามีของอร่อยอย่างนี้นะคราวแล้วกุนเชียงนี่หลายพันนะ
ครับ
มีหมูนี่
เออ สองร้อยบาท
เฮ้ย
เดี๋ยว
เพื่ออยากกิน
เดี๋ยวไปทีละชุดทีละชุดมา
เออ
โอ้โหอาจารย์มีของเพียบเลยอ่ะ
ใช่
นี่แบรนด์อาจารย์เองนะ
คนตื่นทำใช่แบรนด์คนตื่นทำเลย
นี่
แบรนด์คนตื่นทำกดเลยในตะกร้า
มา ผม ผมขอ test ก่อนระหว่างนี้อาจารย์สวดคนดูไปก่อน
กินหมูสับ
สวดคนดูไปก่อน
ให้ข้อคิด
เออให้ข้อคิดให้ข้อคิดให้ข้อคิด
อ่ะน้องหมิว
คือตอนเนี้ยหน้าที่มึงคือกดซื้อของในตะกร้าแล้วฟังกูพูดอย่างเดียว
อ่า
คุณการไม่ต้องพูดแดกแดกอย่างเดียวตอนนี้
ครับ
หน้าที่คือแดกเพราะกูตอนนี้กูแดกไม่ได้มันเลยเวลากินข้าวเย็นไม่ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่คือกินให้อร่อย
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยรีวิวว่าอร่อยขนาดไหน
จะมีใครบอก
หัว
หน้าที่พวกมึงจำไว้ตอนเนี้ยมึงเลิกดราม่ากันได้แล้วจะดราม่าหาเหวแล้วก็นักหนาหัดมีสติแล้วเวลาคนจะร้องหาอะไรก็แล้วแต่กูไม่ว่าจะตรวจสอบอะไรก็ตรวจสอบไปแต่เวลาเขาทำประโยชน์กรุณาอย่าสารแหนไปห้ามเขาทำประโยชน์
เอ
เพราะเขากำลังทำประโยชน์ให้สังคม
อ อืม
มึงจะให้กูรอเงินจากทางนั้นทางนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะรออดตายกันพอดีในประเทศเพราะนั้นตอนนี้กำลังทำประโยชน์มึงปล่อยเขาทำไปก่อนกูไม่ได้ออกมาปกป้องคนบุคคลใดบุคคลหนึ่งกูไม่ได้ปกป้องคุณกันจอมพลังถ้าคุณกันจอมพลังทำชั่วทำเลวกูก็ด่าเง่ากระดกเหมือนกันเพราะนั้นตอนนี้หน้าที่มึงคืออะไรดูว่าเขาทำประโยชน์จริงไหมถ้าเป็นประโยชน์มึงสนับสนุนส่งเสริมเขาถ้าไม่เป็นประโยชน์เดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลังตอนนี้เขายังไม่ได้ทำผิดหาเหวอะไรเลย
อืม อืม อืม
จะมาลุมด่าทำหาอะไรรอเขาทำผิดทีหลังค่อยไปด่าทีหลังก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้เสียเวลาไม่ได้เสียโอกาสอะไรเกินไปเพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่มึงถ้าเห็นคนทำดีช่วยการสนับสนุนส่งเสริมเห็นคนทำชั่วช่วยการตำหนิติติงตามทำแล้วทุกอย่างมันจะโอเคตอนนี้กูสอนแล้วกดซื้อของกูในตะกร้าไปค่าตอบแทนด้วยจ้า
เฮ้ย เฮ้ย ตะกร้าตะกร้า
เผลอแป๊บ
ตะกร้ากดในตะกร้าเร็วๆ
แป๊บนึง
เผลอแป๊บเดียวทะลุ
ตะกร้าฟิว
แป๊บนึง
สองแสนไปแล้ว
โอ้
ตะกร้าหลุด
ตะกร้าหลุดตะกร้าหลุดรอก่อน
อ้าว
ตะกร้าหลุด
ทุกคนรอรอรอกดตะกร้าหลุดตะกร้าหลุด
โอ้จาน
เป็นที่โชว์เคสเรา
โอ้ย กดไปแป๊บเดียวสี่ร้อยบ้านนะ
สุดยอด
แป๊บเดียวนะ
อืม
รอแป๊บหนึ่งนะทุกคนตะกร้ากดรัวจนตะกร้าหลุดอะ
อาจารย์มาคนเดียวสองแสนแล้วนะ
ตะกร้าหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวรอกลับมาเมื่อกี้สี่ร้อยบ้านไปแล้วอะ
สี่ร้อยบ้านไปแล้วเหรอ
ผมว่า สี่ร้อยบ้านแล้วอาจารย์
โอ
ผ้มว่าเนี่ยแป๊บเดียวดีไม่ดีนะถ้าผมบอกรสชาตินะ
เป็นไงฮะ
ผมว่ามีทะลุ สองพัน นะผมพูดจริง
โอ้
ถ้าผมบอกนะ
น้ำพริกหอมมาก
อ่ะรอตะกร้ารอตะกร้าทุกคนเดี๋ยวกดติดตามไว้นะกดติดตามไว้รอตะกร้าสัก
ให้เขารีบแก้ตะกร้า
สักครู่เดียวครับตะกร้ารอสักครู่เดียว
ครู่หนึ่ง
มีคนไปบอกอาจารย์ไปห้อยรูปโป๊ปอะไรไม่รู้ข้างหลังอาจารย์วันนั้นน่ะดูในคลิปอ่ะ
อ๋อ
ไปบอกว่ารูปโป๊ปฟันซิด
อีสันดาน
อาจารย์บอกรูปกูเอง
ใส่ชุดขาวไม่ได้รูปกูนี่แหละจะรูปใครล่ะ
ตะกร้าตอนนี้ตะกร้าเป็นไง
สักครู่ครับ
สักครู่เทคนิคหลังบ้านนะทุกคน
จ้างเบสยัง
ได้ครับ
เขากำลังแก้อยู่ใช่ไหม
ครับแก้อยู่ครับ
ตอนนี้นะสี่ร้อยบ้านในเวลาเพียงแค่หายใจวูบเดียวนะ เดี๋ยวมีมาผมว่าสองพันอ่ะ
ด่วนด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยใช่จ้ะ
ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าดันไปถึงนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกดติดตาม
ตะกร้ามีปัญหา
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับกำลังแก้อยู่ครับ
ไว้ เป็นไง
ตะกร้าเดี๋ยวนี้มันชอบหลุด
สต็อกสต็อกถึงไหมสต็อกถึงไหมพี่
สต็อกถึง
ถึงถึงเอาเลย
ถึงครับถึงถึงครับ
อ่า
เนาะสต็อกถึงอะไรเอาวันเนี้ยเราคุยกันเนี่ยเอา
ได้ ได้ยันห้าพันบ้านนู่นนะ
เฮ้ย
ทำได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวดู เอฟ ซี กันจอมพลังทุกคน
เออ
มีใครเคยกินน้ำพริกแล้วรอกดน้ำพริกบ้างตอนนี้ไหนพี่มาบอกหน่อยนี้ใครรอกดน้ำพริกบ้างพิมพ์มาหน่อย โชว์พลังหน่อยดิใครรอกดน้ำพริกบ้าง มา พิมพ์มาบอกหน่อยดิ
อ่าขายข้าวก่อนค่ะสลับข้าวก่อนได้
ได้
มีปัญหาค่ะ
อ๋อข้าวก็ให้อาจารย์อยู่ด้วยใช่ไหม
ข้าว
ให้อาจารย์อยู่ด้วยป่ะ
ได้ค่ะ กินคู่กันได้เลยค่ะ
กินคู่กันเลย
ได้
แล้วแต่
อ่ะแล้วหุงไหมเขาเหรอ
หุงไปแล้วค่ะอาจารย์แต่ยังไม่เรียบร้อย
อ่ะแล้วจะแดกยังไงล่ะ
เรามันสุก
อาจารย์
อ่ะ นี่อันนี้ข้าวใครอ่ะข้าวเขาป่ะ
ไม่ใช่
ข้าวข้าว
ของเขา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ข้าวสีสี
เขาหุงอยู่ครับ
หืมข้าวอะไรนะ ข้าวสี เนี่ยดูดิคนรอเยอะมากนะคนพิมพ์มาเมื่อกี้หลายร้อยแล้วก็ดับลงไปแล้วนะ
ดูมุก
โอ้โหนี่มีไข่เจียว
โอ้อย่างนี้นะถ้ามาอย่างนี้ไม่มาครบชุดแต่แรกไข่เจียวนะพี่กระจานข้าวครบเลย
นี่
ครบเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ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 
ข้างหลังก็ได้อยู่
อาจารย์อยู่ข้างผมเดี๋ยวเขาจะโง่ข้างหลังอาจารย์เอา
ใช่ใช่อ่าอยู่ข้างหลังอาจารย์นี่แหละ
ข้าวสุกแล้ว
ข้าวสุกแล้วข้าวสุกแล้ว
มา อันนี้ข้าวของพี่กันไหนอะข้าว
อ่ะถุงข้าวถุงข้าวค่ะมามามาถุงใหญ่ถุงใหญ่
ใหญ่เฮ้ยข้าวอะไรเนี่ย
แล้วมึงเอามาเป็นไหว้เจ้าเลยเนี่ยมาดู
ข้าวอะไรเนี่ย
ข้าวเรนโบว์ค่ะข้าวเรนโบว์
ข้าวเรนโบว์
เรนโบว์ค่ะอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวถุงใหญ่มา
ใหญ่ผมถือให้มา
เรนโบว์เรนโบว์
หนักนะกิโลเนี่ย
ตะกร้าอาจารย์เรียบร้อยยังตะกร้าอาจารย์เรียบร้อยยัง
ถุงสิบกิโลสิคะถุงเล็กไม่ได้
ไอ้เบน
ตะกร้าหลักมา
เฮ้ยหนักไอ้เจ๊บ
มันต่างกันยังไงอ่ะเนี่ย
โชว์เคส
หิ้วทองหิ้วทองพี่ไปหิ้วทองแล้วกัน
ครับครับครับ
น่ารักมากเอาคนละถุงคนละถุงมาโชว์ให้เจ๊เลย
ข้าวเป็นไงตะกร้าเป็นไง
ไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
ตะกร้าข้าว
ตะกร้าข้าวมาแล้ว
ตะกร้าข้าวก่อนก็ได้
ข้าวขึ้นแล้วค่ะ
ตะกร้าข้าวข้าวขึ้นแล้วน้ำน้ำพริกน้ำพริกต้องมูไหมหรืออยู่ได้
อยู่ได้ไหม
อยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้นะ
เอาออกก็ได้แล้วแต่
ข้าวน้ำพริกอยู่ด้วยกัน
จริงๆมันวางได้หมดแหละ
เอาวางได้ใช่ไหม
ขอให้มันมีของวางอยู่
โอเค มาแล้วก็ถุงข้าวอยู่ไหนถุงข้าวมาเอาไปเช่ไปถุงข้าวอยู่ข้างหลังผมนี่
นี่ครับอยู่นี่ครับ
เอามาให้เห็นนี่
สิบกิโลโอ้โหหนัก
ผมจะบอกผมจะบอกเจ๊ไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ข้าวเนี่ยช่องผมเนี่ยนะเขาเวลาเขากดกันนี่เขากดกันเกือบหมื่นบ้านนะ
สาธุค่ะ
แต่ แต่ราคา
ต้องได้
กับโปรต้องดีนะ
ค่ะ
ถ้ากดเนี่ยเขาส่งไม่ทันเลยนะอันนั้นนะ
ได้เลยค่ะ
ไหวนะ
ถ้าหมื่นบ้านเอาไปให้คุณตันพันพันกิโลเลยค่ะ
เออ
ให้ฟรีให้ฟรี
เออ
ให้คุณตันฟรีบริจาค
อ่า
เออสบายใจนะ
มาดีเลยครับดีเลยครับ
เจ๊หมื่นบ้านหมื่นบ้าน
ราคาต้องได้นะผมบอกไว้ก่อนนะผมเตือนแล้วนะ
อ่ะต้องบอกก่อน
อ่ะตะกร้ามาย่างข้าว
ข้าวขึ้นแล้วค่ะ
ข้าวขึ้นแล้วมา
แม่จิ้มมี
เอาข้าวมา
มันติดติดติดอันนี้
เอามาอ๋อติดไอ้นี่เหรออาสนะเหรอเอาเอาเอาอาสนะออกไปผมมีอาสนะส่วนตัว
ไหวไหมคะ
ไหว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 เอามา
ไม่ต้องถาม
ช่วยลูกค้าผมได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวให้คุณกันดูก่อน
จ้า
อ่ะข้าวอยู่ไหนอยู่ที่ไหนไม่ถามใช่ไหมถามปะ
พี่หมุน
เล่าเองเลย
อ่าข้าวนะคะ เป็นข้าวเรนโบว์ไลท์นะคะ มาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะทำโรงสีมา ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ
อ๋อลงสีมาเองเหรอ
ถูกต้องค่ะ
เอ้ย
ต้องโรงสีอ่ะนี่ไงคะ
มามา เออ
อ่ะโรงสีเราเคยบริจาคให้กับทหารนะคะหนึ่งหมื่นกิโลหนึ่งหมื่นกิโลเคยบริจาคไปแล้วหนึ่งหมื่นกิโล
อ่าผมเห็นแล้ว อ่า อ่าอ่า
วันนี้ก็มีโอกาสที่จะเอาข้าวเรนโบว์มาให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ ผู้ชมของคุณกันนะคะ เราดูทุกวันดูและอินดูและอินเห็นข้าวมาขายเป็นหมื่นวันนี้ก็ต้องได้หมื่นเหมือนกัน
อ่า อ่า อ่า
อ่าวันนี้จัดโปรให้เลยนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิคัดพิเศษเกรดพรีเมียม
อ่า
ขายส่งออกนะคะ แล้วก็ขายในประเทศไทยมา ยี่สิบสอง ปี
อืม
แล้วก็ทำส่งออกทั่วยุโรปนะคะอเมริกาแอฟริกา
อ่า
เกรดพรีเมียมนะคะ บอกไว้เลยว่าข้าวของเรามีมาตรฐาน ไอ เอส โอ
อืม
ฮาลาล อย. และก็ จี เอ็ม พี ฮัสซับ
จ้ะ
อ่ะเป็นข้าวแท้ๆนะคะ ไม่ใช่ข้าวผสมหรือข้าวท่อน วันนี้เราจัดโปรให้นะคะ สิบกิโลหอมมะลิแบบนี้ถุงสวยๆแบบนี้เลยนะคะปกติเราขายอยู่
อืม
ห้าร้อยสามสิบเก้า บาท วันนี้เราลดให้ไปเลยนะคะ
อืม
ข้าวหอมมะลิแท้ๆไม่หมกเม็ดนะคะ เป็นมะลิล้วนๆ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท ลดไปอีกหนึ่งร้อยบาท
โอ้
จัดไปเลยค่ะ ตะกร้ากดได้เลยนะคะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ วันอื่นไม่ขายค่ะคุณกันเฉพาะคุณ
ส่งฟรีไหม
ส่งมีไหมส่งฟรีไหม
โหสิบโล
สิบโลไม่รู้ว่าที่โปรมันขึ้นอะไรบ้าง
ส่งฟรีไหม
ฟรีไปเลยแม่
อ่า มีไหมคะ มีไหมคะ
มีไหมส่งฟรีไหมครับมีข้างหลัง
มีไหม สี่ร้อยสามสิบเก้าเป็นข้าวร้อยนะคะ
จะเล่นอาจารย์ซะแล้วจะเล่นอาจารย์ซะแล้ว เล่นอาจารย์ซะแล้ว
อ่า
เท่าไหร่นะ
สี่สามเก้าค่ะสี่สามเก้าสี่สามเก้าเป็นข้าวหอมมะลิแท้ๆนะคะ เกรดพรีเมียมคัดพิเศษ เป็นข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ของเรามียังไงถึงแน่ใจว่าเป็นหอมมะลิอ่ะมาดูที่ถุงนะคะไหนเอ่ยถุง
นี่ฮะถุงอยู่นี่
อันนี้เป็นข้าวหอมจัสมินตัวนี้เลย นี่ค่ะหอมมะลิแท้ๆนะคะ คุณผู้ชม เอฟ ซี คุณกันฟังไว้นะ ต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ
เอาเลยฮะ
นี่เลยค่ะเพราะว่า
ทุกถุงทุกที่ทุกยี่ห้อ
ทุกทุกถุงโดยเฉพาะข้าวเรนโบว์
อ๋อ ครับ
ของเรามีสัญลักษณ์แบบนี้ แสดงว่าผ่านการตรวจรับรองโดยกระทรวงพาณิชย์ว่าข้าวเราเป็นหอมมะลิแท้ๆ
เฮ้ยข้าวโคตรหอมเลยอ่ะ
เกรดส่งออกใช่
หอมไหม
และนี่เลยนะคะมีตาพนมมือนี่เลยค่ะตาพนมมือ
ข้าวหอมมากเลยอ่ะ
วันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะ ลดไปหนึ่งร้อยบาทเหลือสี่ร้อยสามสิบเก้าลดไปหนึ่งร้อยเลยนะคะกดไปเลย
โอ้
ถ้าถึงหมื่นถุงนะคะหมื่นออเดอร์แถมให้คุณกันไปเลยค่ะ
อ่า
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันกิโลค่ะเอาไปบริจาค
อ่า หนึ่งพัน
ให้คุณกันเอาไปบริจาคทหารได้เลยเป็นพยานเป็นพยาน
ทุกคน ข้าว ข้าวข้าวโคตรหอมเลยผมกินข้าวเปล่าๆนะหอมมาก
<laughs> หอมไหมคะ
แล้วเม็ด แล้วเม็ดนี่คือเรียวมากเม็ดข้าวแบบเรียวสวยมาก
อ่าฮะ
เรียวยาว
อ๋อโอเคค่ะ
เรียวยาวสวยมากอันเนี้ยทุกคน
เม็ดเรียวยาวสวยมาก
work เลย
อันนี้ข้าวสารค่ะคุณกันดูได้เลยนี่ค่ะของมัน
สิบ
นี่ค่ะ
โอ้โหแบบเม็ดเขาสวยมากเลยอ่ะ
เม็ดแท้ๆเม็ดสวยนะอ่ะนี่ของมะลิแท้ๆต้องเม็ดอย่างนี้โค้ดเลย
เม็ดสวยมาก เฮ้ย เอฟ ซี กดได้เท่าไหร่อันนี้กดได้เท่าไหร่มี
กดเลยสี่สามเก้า เอฟ ซี กดได้เท่าไหร่คะ
กดได้เท่าไหร่ กดได้เท่าไหร่
กดได้เท่าไหร่อะหมื่นบาทไหม
ไม่ใช่ตอนนี้กดได้โลละกี่ไอเนี่ยถุงหนึ่งกี่ตัง
เห็นไหมสวยไหมคะ
ถุงหนึ่งกี่ตัง
สี่ร้อยสามสิบเก้าค่ะ
สี่ร้อยสามสิบเก้าบาท
นะคะของแท้
สิบกิโลสี่ร้อยสามสิบเก้าเป็นข้าวหอมมะลิส่งฟรี
ค่ะ
เฮ้ยบางคนบอกกดได้สองร้อยสิบเก้าอะไรอ่ะ
โอ้โห
เออนั่นน่ะสิเห็นในตะกร้าขึ้นสองร้อย
มีโปรมันมีส่วนลดนะคะในตะกร้ารู้สึกจะมีส่วนลดอยู่
มีสามราคา
อ๋อมีสาม
ไรเบอรี่
อ๋อสองร้อยสิบเก้าข้าวไรเบอรี่มีสามชนิดค่ะมี
เดี๋ยวนะ สองร้อยสิบเก้าเป็นข้าวไรเบอรี่น้ำหนักเท่าไหร่
สองถุงสองถุงสองกิโลค่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่เป็นข้าว
อันนี้สองถุงใช่ไหม
ตะกร้ามีปัญหาค่ะ
ตะกร้า
ข้าวมีปัญหา
ข้าวมีปัญหา
ตะกร้าติด
มีปัญหาอะไร
ตะกร้าบิน
บินอีกแล้ว
น้ำพริกก็ติด
ทำไมตะกร้าบินเนี่ยบินเพราะอะไรอ่ะ
ตะกร้าบินเพราะอะไร
อุ้ย
เป็นที่เป็นที่ตะกร้าพี่เลยครับ
อ้าวเหรอ
เอาลองเข้าไปดูก่อนนะ
เดี๋ยวแก้ไขตะกร้าใหม่
สักครู่เดียวฮะ
ต้องให้ทำตะกร้าแป๊บนึงโอ้กำลังพุ่งเลยเมื่อกี้คนกำลังพุ่งเลย อาถรรพ์เลยตอนเนี้ย
อันนี้โรงงานโรงงานนะคะ โรงงาน
ตอนนี้สดๆจากโรงงานเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้โรงงานค่ะ
โอ้โห
สดๆเลย
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วโรงงานเขากำลังเขาขายข้าวหรือเขากำลังเต้นกันอยู่เลย
เขาเฮพี่อ่ะ
ทำไมเขากำลังเต้นกันอยู่เลยตอนเนี้ย
เฮคุณกันค่ะ
เอาเหรอ
อ่า
ของแรงอาจารย์เบียร์ของแรงมากเลย
แป๊บเดียว
ฮะอ๋อแป๊บเดียวอ่าโอเคอ่ะแม่ TikTok วันนี้ TikTok นี่ sensitive มากนะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากตะกร้าเป็นกระโถน
เอาทุกคนเดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้แล้วรอกดตอนนี้มีข้าวน้ำพริกมา
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตะกร้าเป็นไง
รอแป๊บนึง
กำลัง
บ้านทำตะกร้าใหม่
หลังบ้านกำลังทำตะกร้าใหม่ มีอะไรอีกเอามีอะไรที่ขึ้นมาได้เลยไหมตอนเนี้ย
เออได้ไหมสลับได้
เออสลับก่อนไหม
น้ำพริกได้ไหมฮะ น้ำพริกได้ยัง
น้ำพริกยังไม่ได้เหมือนกันทำไมวันนี้เกิดอะไรขึ้น
ตะกร้าไม่พร้อมเลยค่ะ เดี๋ยวรอเอา
ตะกร้าเปรี้ยว
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นตัวอื่นก่อน
เออเอาตัวอื่น
มีอะไรอ่ะ
ดูให้แป๊บนึง
กุนเชียงมีไหม
เป็นของกินนะคะ
โอ้ยแล้วเมื่อกี้กำลังไหลเลยนะ น้ำพริกก็กำลังไหลเลย
หน้าเจ๊เลยอ่ะ
น้ำพริกแป๊บเดียวพุ่ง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 ขึ้นไปแล้วแป๊บเดียวดูสิเอาทุกคนเดี๋ยวติดตามไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งกำลังจะเอาน้ำพริก แล้วคนเรียกร้องน้ำพริกพิมพ์มาหลายร้อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
ดูสิตะกร้าเกิดอะไรขึ้น
ดูแหละ
งั้นเดี๋ยวเราพักก่อน
ได้ได้
อ่า
ได้
ได้ครับ
เดี๋ยวให้คนอื่น
ได้ครับทำไมน้ำพริกเกิดอะไรขึ้น
เออดื่มน้ำก่อน
เสียดายอ่ะ วิ่งมากเลยอ่ะ
ยอด
อาจารย์อย่าเพิ่งกลับนะอาจารย์
ได้
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะอาจารย์นะ
รอ
พักดื่มน้ำก่อนนะฮะ
อ่ะทุกคนรอก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่เด้อ
ครับผมสักครู่เดียวฮะโอ้โหตะกร้าเปรี้ยว
ตะกร้าตะกร้า
ตะกร้าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเด้ง
สักครู่เดียวฮะเดี๋ยวให้ทีมงานเช็คให้นะครับ
รอรอค่ะรอค่ะ
อื้อหือกำลังมาเลยอะทุกคน
ให้ให้แก้ตะกร้าก่อนมา
เมื่อไหร่จะได้อะ
ครับ
ขอไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แกตะกร้าสักครู่เดียวครับ
งี้น้ำพริกนะทุกคน ผมบอกให้งี้นะ